แชร์สำหรับคนเมื่อกี้เขาดึงแชร์ออกมา เป็นคนนี้แชร์ของคน ก็คือวันนี้ก็ขอเป็นแจ้ง สองคน เขาก็ด่าคำหยาบคายรุนแรงเหมือนในคลิปนะคะซึ่ง หลายๆคนก็คงเห็นนะคะหญิงก็เห็นหญิงก็ดูได้แบบโอ๊ย เจ็บปวดอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องจะมาด่ากันแบบ อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาด่ากันเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เขาก็จะด่าแบบนี้อีกหรือเปล่าวันหน้าอย่างเงี้ยค่ะอยากด่าเมื่อไหร่ก็จะด่าอย่างนี้หรือเปล่า ส่งเป็นไลน์ใช่ไหมคะ
อ่าส่งไลน์
คลิปนี้นักข่าวพี่ๆนักข่าว ก็คงจะเห็นกันอยู่ มีแอดยังไงคะ
คือนามสกุลก็เข้าสู่กระบวนการในการออกหมายครับ
กลายเป็นเรื่องถึงโรงพักเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตบานปลายนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณหญิงลีศรีจุมพลนักร้องลูกทุ่งคนดังนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเธอมีการไปโรงพักแจ้งความจับ แฟนคลับของบิ๊กทิติวุฒิวารุณหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับจากกรณีการปะทะกันกลางโซเชียลระหว่าง บิ๊กผู้ใหญ่บ้านกับคุณแพรวพราวแสงทองอดีตคู่รักกันที่ทะเลาะกันข้ามเดือนข้ามปีนะครับคุณแพรวพราวก็โพสต์ลงบนโลกโซเชียลนี่แหละโพสต์ตัดพ้อแคปชั่นอะไรของเธอตอนมีปัญหากันเมื่อ อาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ย คุณหญิงลีเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เหมือนส่งกำลังใจเข้าใจหัวอกผู้หญิงด้วยกัน นะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ใช้เพจ Facebook ที่ชื่อว่า เลดี้พรทิพย์ คนที่เคยมีประเด็นกับคุณบอยสิริชัยกับคุณแอนอรดีครับที่ ด่าเขาแรงมากนะในตอนนั้นแน่นอนครับคุณหญิงลีก็โดนเหมือนกัน นะครับคุณหญิงลีเนี่ยไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณแพรวพราวนะครับถ้าฉันเป็นผู้หญิงแล้วโดนผัวเหยียบย่ำไม่เลิกไม่หยุดฉันคงเจ็บทนมานานสงสารลูกแม่ของลูกต้องต่อสู้ดิ้นรนอีกเยอะแม้แต่ต้องทางบันเทิงและหาเงินทุกอย่าง นี่คือเหมือนไปคอมเมนต์แบบเข้าใจหัวอกคุณแพรวพราวนะครับ หลังจากนั้นครับคือก็ถูกด่าทอ อย่างรุนแรงเธอว่าอย่างนั้นนะครับไปดูโซเชียลของเธอก่อนนะครับ เธอโพสต์ข้อความนะครับบอกว่า ทุกชีวิตเนี่ยมีเกียรติและศักดิ์ศรีไม่ใช่ให้เงินเป็นใหญ่โดยไร้ความดีแล้วต้องฝืนยอมทนยอมก้มหัวอยู่ตลอดเพราะกลัวโดนเหยียบย่ำกลัวโดนทัวร์ลงคำด่าจากคนที่ไร้คุณธรรมก็เหยียบย่ำคนอื่นต่อไป ทุกคนมีหัวใจฉันขอบคุณคนดีที่เข้าใจกันส่วนคนที่เอาดาบมาฟาดฟันให้ดาบนั้นคืนสนองขอให้จิตใจฉันนิ่งสงบสยบมารร้ายคนบัวใต้ตมไร้ธรรมะในใจขอให้ใจฉันข้ามผ่านคนใจเลวไปให้ได้ ขอให้ใจฉันอยู่กับตัวเองให้สงบสุข และอยู่กับคนที่รักฉันมากมายอย่างแฮปปี้เพื่อสร้างประโยชน์ในวันพรุ่งนี้ต่อไป ฉันคนนี้ยังมีประโยชน์อีกมากมายสู้ต่อไปหญิงลีท่องจำไว้เสมอว่าความจนนำพาให้ฉันมาถึงจุดนี้ นี่ครับ เธอตัดสินใจในการเข้าแจ้งความครับโดยมีทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทนายความพาเธอเข้าไปแจ้ง เรื่องหมิ่นประมาท นะครับเมื่อวานนี้ช่วงเช้านะครับคุณหญิงลีกับทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยเข้าแจ้งความที่สน.สายไหม ให้ดำเนินคดีกับบุคคลที่หมิ่นประมาทก็คือมีการดูหมิ่นโดยการโฆษณาหลังจากที่คุณหญิงลีเนี่ยคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแพรวพราว พร้อมกับมีการนำภาพคลิปข้อความหมิ่นประมาทบุคคล2บุคคล2คนก่อนนะครับที่ถูกแจ้งความจับนะมีการแจ้งไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อย โดยคุณหญิงลีมีการเปิดใจหลังจากที่ขึ้นโรงพักแจ้งความ นะครับคือในโพสต์ของคุณแพรวพราวเนี่ยคือเธอโพสต์ว่าจุกที่ผ่านมายังไม่จุกเท่าครั้งนี้ชัดเจนแล้วนะแพรวเอ้ยมึงหลุดพ้นแล้ว วันนี้มีไลฟ์นะคะ คุณหญิงลีก็ไปคอมเมนต์อย่างที่ผมบอกก็คือเข้าอกเข้าใจคุณแพรวพราวอ่ะ คุณหญิงลีบอกมีแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเข้ามาฟาดเธออย่างเดือดเลยว่าคนประเภทเดียวกันมันจะเข้าใจกันเสมอโลก2ใบดูตัวเองก่อนเถอะป้าตัวเองข่าวที่ผ่านมาก็แนวๆนี้เหมือนกัน เรื่องตัวเองเคลียร์หรือยังจ๊ะแม่คุณคนมีโลกหลายใบมักจะเห็นใจและสนับสนุนคนแบบเดียวกันตรรกะนี้ไม่เกินจริง คุณหญิงลีบอกเบื้องต้นดำเนินคดีกับบุคคล2คนซึ่งอยู่ต่างประเทศอัดคลิปด่าไลฟ์สดโพสต์คลิปวิดีโอและไปแชร์คอมเมนต์ด่าทอตนเองอย่างชัดเจน ผู้บริหารต้นสังกัดเนี่ยเธอบอกว่าไม่สบายใจรวมถึงคนที่จ้างงานให้ไปแสดง มีการให้ดำเนินคดีนะครับอ่ะเราไปฟังสิ่งที่ คุณหญิงลีเนี่ยมีการเปิดใจหลังจากที่แจ้งความดำเนินคดีเมื่อเช้าครับ
แจ้งความอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหญิงลีก็มาแจ้งความพรบคอมพิวเตอร์นะคะในสิ่งที่เราได้รับการหมิ่นประมาทด่าทอในคลิปวิดีโอจากผู้ที่เขาได้ใช้ถ้อยคำหยาบคายอย่างรุนแรงทำให้เกิดความเสียใจแล้วก็เสียหายหลายอย่างในชื่อเสียงแล้วก็ มีทางผู้ใหญ่ที่ผู้จัดคอนเสิร์ตหลายท่านก็ไม่โอเคไม่สบายใจนะคะเพราะว่า อย่างหนึ่งของหญิงลีก็ยังมีธุรกิจนะคะแล้วก็มี การบริหาร วงดนตรีคอนเสิร์ตนะคะก็ยังมีพนักงานหลายคนที่แบบโดนผลกระทบในมุมว่าเอ้า ไม่อยากให้หญิงลีปล่อยผ่านแฟนเพลงทั่วโลกทั่วประเทศก็ส่งข้อความมาเป็นคลิปวิดีโอที่ด่าหญิงลีแรงค่ะหญิงก็เลยรู้สึกว่าหญิงขอปกป้องสิทธิ์ตรงนี้ว่า ทางให้ทางกฎหมายได้ช่วยปกป้องยับยั้งในการที่จะมาก้าวร้าวหรือด่าทอเราในครั้งต่อไปค่ะ
เขาด่าเรายังไงบ้างคะประมาณ
เขาก็ด่าคำหยาบคายรุนแรงเหมือนในคลิปนะคะซึ่ง หลายๆคนก็คงเห็นนะคะหญิงก็เห็นหญิงก็ดูได้แบบโอ๊ย เจ็บปวดอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องจะมาด่ากันแบบ อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาด่ากันเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เขาก็จะด่าแบบนี้อีกหรือเปล่าวันหน้าอย่างเงี้ยค่ะอยากด่าเมื่อไหร่ก็จะด่าอย่างนี้หรือเปล่า
คือการด่าของเขาคือการที่เขาไม่พอใจที่เราไปเข้าข้าง
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า
จึงไม่ได้เลือกข้างใช่ไหมเป็นการให้กำลังใจ ครับ
คือเราพูดเปรียบเทียบในมุมของเราว่าถ้าเป็นตัวเราเราก็คงเหนื่อยล้า นั่นแหละค่ะแล้วก็เลยกลายเป็นว่ามันผิดมากรุนแรงมากในความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าหญิงลีก็ เป็นคนคนหนึ่งที่เข้าไปดูในกิจกรรมของกลุ่มเขาที่เป็นคอนเทนต์ต่างๆ แล้วพอเรารู้สึกในความรู้สึกมันอาจจะไวต่อการที่จะ พิมพ์ไปเลยให้กำลังใจเพราะว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ซึ่งข้อความมันอยู่ในลึกๆข้อความที่หญิงเม้นต์มันก็อยู่ในลึกๆก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นข่าวแล้วก็มาถูกโจมตีแบบมาด่าเราแบบนี้ค่ะ
เหมือนข้อความเป็นการ โพสต์ไปให้กำลังใจในฐานะเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันไม่ได้มีพาดพิงถึงใครใช่ไหมคะ
ไม่ได้พาดพิงค่ะหญิงแค่เปรียบเทียบตัวหญิงเองว่าถ้าเป็นฉันก็คงเหนื่อย เพราะว่าฉันก็ยังต้อง ออกงานคอนเสิร์ตปั้นหน้าสร้างบันเทิงแล้วก็ยังต้องหาเงินแล้วก็ยังต้องบริหารเป็นหัวหน้าคนมันยุ่งยากในมุมของหญิงหญิงคิดอย่างนี้ค่ะ มันเหนื่อยแล้วก็ยังต้องมาต่อสู้กับ เหนื่อยคนเหนื่อยใจแต่ต้องออกมายิ้มอ่ะมันจะมีภาวะที่แบบ เหนื่อยล้าอันนั้นในมุมของหญิงที่หญิงคิดนะคะ
แล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ผมเห็นแล้วนะครับที่หญิงลีมาปรึกษาผมเนี่ยมันเป็นเรื่องการไปให้กำลังใจ คนสองคนทะเลาะกันนะครับซูเปอร์สตาร์หมอลำของ อีสานทะเลาะกันผู้ชายผู้หญิงหญิงลีในฐานะเป็นผู้หญิงก็ไปให้กำลังใจกันนะครับในพื้นที่ของผู้หญิงนะแต่ว่าคนคนนี้นะครับก็ เข้ามา เราเข้าไปคอมเมนต์ในพื้นที่ของผู้หญิงไม่ได้เข้าไปนะครับยุ่งอะไรในฝั่งของผู้ชายแต่คนนี้นะครับน่าจะเป็น FC ในฝั่งผู้ชายแล้วมาล่วงนะครับกระทำละเมิดนอกกรอบของ ประชาชนที่พึงจะกระทำก็อยากฝากไว้ว่าบางทีไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะครับเคสนี้หญิงลีเองก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองคนที่มาโพสต์มาหมิ่นประมาทมากระทำต่อเราละเมิดต่อเรานั้นก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้นะครับจะคิดจะคอมเมนต์คอนเทนต์หากได้รับผลกระทบกับคนอื่นเขามีสิทธิ์เข้าสู่กระบวนนำพวกคุณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งแน่นอนไม่เกิดผลดีนะครับ
หญิงรู้สึกไงบ้างคะที่เขาบอกว่าก็ไม่กลัวกฎหมายหรอก
ก็ยังรู้สึกว่าเขาก็คงอาจจะอยากทำแบบนี้เรื่อยๆอยู่หรือเปล่านะคะซึ่งหญิงก็ยังคิดว่า คือถึงแม้ว่าเขาจะทำอ่ะหญิงก็ขอให้ประชาชนคนไทยอะค่ะคือเข้าใจนะคะว่า คือคนที่จะทำน่ะเขาก็ทำอยู่นั่นแหละ นะคะถึงแม้ว่าเรามา ขอยับยั้งให้หยุดทำในส่วนของกฎหมายแต่ถ้าเขายังจะทำ เราก็อาจจะไปหยุดเขาไม่ได้แต่หญิงก็ขอให้คนไทยคนที่มีวิจารณญาณมีคุณธรรมได้ ช่วยหยุดคิดว่าโอเคสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้สนุกหรือถูกต้องนะคะเพราะว่าอย่างหญิงอ่ะหญิงก็เป็นคนที่ต่อสู้กับ ปัญหาในชีวิตหลายอย่างแต่ว่ายังต้องมาเจอแบบนี้บางทีเราก็เหนื่อยมา5อย่าง10อย่างแล้วแหละแล้วมาเจออีกเราก็เหนื่อยอีกซึ่งหญิงก็ยังต้องมี การทำงานหลายอย่างนะคะทั้งงานบันเทิงงานวงดนตรีนะคะทั้งการบริหารรีสอร์ทนะคะแล้วก็ทั้งดูแลพ่อแม่แล้วก็ยังมีการช่วยเหลือชุมชนสังคมได้อีกมากมายนะคะแต่ว่าบางอย่างแล้วบางทีสิทธิส่วนตัวของเราเรายังอาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสที่ดังเหมือนเมื่อ8 ปี 10 ปีที่ผ่านมาเราก็ยังโอเคมีงานบ้างผู้จัดผู้จ้างก็แฟนเพลงก็มีค่อนข้างที่จะยัง เหนียวแน่นอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันได้ใช้ชีวิตกลับมาอยู่ในจุดของเราแล้วพอเราเข้าไปอยู่ในจุดของเรานิ่งๆดีๆโดนอีกหญิงก็รู้สึกว่าเสียใจเสียใจเสียใจมากแล้วก็ บางอย่างก็ไม่เข้าไปคอมเมนต์เพราะว่าหญิงเลือกที่จะ ข้ามผ่านจุดนั้นพอสมควรนะคะก็ถือว่าอยู่กับความที่เราเป็นคนสาธารณะ บางทีเราโดนด่าโดนตำหนิแรงๆแล้วก็ให้เราข้ามผ่านไปค่ะแต่บางเรื่องจริงๆด่าจริงๆอย่างเงี้ยก็ขอไม่ได้ข้ามแล้วเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ให้มาแจ้งความค่ะผู้ใหญ่ผู้จ้าง
คือเรียกว่า เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อันนั้นก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ค่ะทางทนายกับผู้ใหญ่คุยกันว่าเราเสียหายในส่วนไหนบ้างนะคะแต่ในส่วนของต่างประเทศก็คงจะ ขอ ดูว่ามัน สืบหาไปได้มากแค่ไหนในส่วนของ คนบุคคลเหล่านั้นนะคะเพราะว่า กฎหมายต่างประเทศในการบูลลี่แรงมากนะคะ หลายประเทศที่หญิงไปเนี่ย แค่นินทากันหรือว่าแค่ไปพูด ให้การเจ็บปวดเนี่ยก็คือได้ออกงานเลยกฎหมายการบูลลี่ต่างประเทศแรงมากแต่ประเทศไทยแลนด์คืออาจจะยังไม่ได้ถึงจุดนั้นแต่หญิงก็ขอให้ทุกคนได้มีวิจารณญาณแล้วก็ขอให้เข้าใจหญิง นะคะว่า บาง ทีเราก็เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละ มีชีวิตจิตใจมีการทำงานทั่วไป และหญิงก็ยังจะต้องร้องเพลงต่อไปยังมีบทบาทของการรับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้อยู่ที่สื่อมวลชนที่ให้ความสำคัญแล้วก็ความสนใจแล้วก็ ยังมีการมาติดตามข่าวสารของหญิงลีแล้วก็ขอให้คนที่ดูข่าวหญิงลีตรงนี้ขอให้เข้าใจหญิงลีแล้วก็ขอความเห็นใจหญิงลีก็ขอให้หยุดที่จะมาตอกย้ำซ้ำเติมในพฤติกรรมที่มันไม่ดีไม่งามเลยนะคะเราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ คนอยู่ต่างประเทศหญิงก็ชื่นชมว่าทำงานเก่ง แต่ว่าหญิงก็เสียใจที่ คนที่กระทำก็ขาดจรรยาบรรณไร้คุณธรรมทำเลยด่าเลยเพราะความสะใจอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่หญิงก็มีชีวิตจิตใจหญิงก็เจ็บปวดหญิงก็ท้อแท้อ่อนไหวอ่อนโยนแต่ว่าหญิงก็ต้องแข็งแกร่งเพราะหญิงต้อง ดูแลอีกหลายชีวิตมากๆเลยค่ะ
กลัวเขาจะมาไลฟ์สดซ้ำอีกไหมคะรอบ
คือการแจ้งความไปแล้ววันนี้ก็คือถ้าเขามาไลฟ์สดซ้ำก็คือเขาเรียกว่าความผิดครั้งใหม่นะคะความผิดครั้งใหม่ที่ไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายก็คงจะเป็น <coughs> หญิงคิดว่าเข้าสู่
ไม่
กระบวนการคดีอะไร
ใช่ใช่ครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
หมิ่นประมาทในการ
หมิ่นประมาทดูหมิ่นด้วยการโฆษณา
โฆษณาใช้ถ้อยคำด่าทอหยาบคายรุนแรงค่ะ
มีพรบคอมด้วยไหม
ไม่ ไม่ใช่พรบคอมนะครับ
คือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
ครับ
ถ้าเกิดเขาคนที่อัดคลิปหรือคนที่แชร์ต่อเขามาขอโทษอย่างเงี้ยค่ะเราจะรับคำขอโทษไหมหรือว่าจะดำเนินคดีอย่างเดียวเลย
อ๋อต้องดูเจตนาเขาค่ะเพราะว่า <coughs> ต้องดูเจตนาว่าเขาขอโทษแบบไหนเขาเข้าใจที่เขามาขอโทษแล้วก็เขาจะอธิบายให้สังคมฟังยังไงในการที่เขาด่าหญิงแล้ว เขาด่าแล้วยังเขามาขอโทษ อย่างเงี้ยหญิงก็ต้องฟังเขาว่าเขามีความจริงใจในการขอโทษหรือเปล่าหรือว่าเขาทำเพื่อความสะใจ เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ